คำถามยอดฮิตค่ะเคยโดนบุลลีไหมคะมาเรียนที่อังกฤษ
ไม่เคยนะคะแล้วก็ไม่ได้เคยได้ยินด้วยว่าที่โรงเรียนมีใครโดน
แล้วน้องอิมอะคะมีโดนเคยโดนไหมคะบุลลี
ไปโรงเรียนอินเตอร์แล้วทีนี้คือมันแบบหลากหลายมากๆหลากหลายจนแบบ แทบไม่มี native เลย คือมันหลากหลายมากๆแล้วคือแบบมาจาก around the world มาทั้งแบบ western eastern คือแบบไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบใช่อันนี้คือคนจีนก็เยอะเหมือนกันแล้วก็มีคนรัสเซียอะไรพวกนี้ด้วยค่ะเราแตกต่างเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันน่าจะเป็นเรื่องตัวบุคคลอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่เห็นด้วยนะคือของอังกฤษมันดีอย่างตรงที่ว่าโรงเรียนเขามีให้เลือกหลายๆแบบมันมีทั้งแบบที่เป็น boarding แบบ traditional boarding school มากๆที่แบบ native คนอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะแบบไม่ได้เข้าหาหรือคุ้นเคยกับคนต่างชาติหรือความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากคนที่เราต้อง educate เขาเรื่องความหลากหลายนี่หาคำที่ soft มากๆแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่พร้อมที่จะไปเจอ environment ขนาดนั้นจริงๆมันก็มีตัวเลือกหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบอย่างของน้องอิงที่เป็น Abbey อย่างเงี้ยที่มันค่อนข้าง internationalize คือก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นต่างชาติเยอะอะไรอย่างงี้เนาะก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องของการแบบเอ้ยจะมีการมาเหยียดกันหรืออะไรยังไงเพราะว่าใดๆก็คือคุ้นเคยกับความอินเตอร์แล้วอะไรเงี้ยอย่างของที่ตังเองก็ ratio น่าจะครึ่งๆเนาะตอนนั้นที่พี่ถาม
ใช่ค่ะครึ่งๆเลยจริงๆ
เพราะว่าที่ Dover Brook เขาก็จะแบบจำกัดโควตาของเด็กแต่ละเชื้อชาติอยู่เพราะงั้นคือเขาก็จะแบบพี่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็ก
อืม
native ที่โรงเรียนต่างเขาก็จะคุ้นเคยกับความอินเตอร์อยู่แล้วคือพี่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คืออยู่ที่เรื่องของ individual อย่างที่น้องอิมบอกเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแล้วแบบเคยมีปัญหาไหมคะ
มีแต่แบบครูบูลลี่นักเรียนค่ะ
เลยนะ
แบบฉันจะบูลลี่เธอจนกว่าเธอจะทำข้อนี้ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเรียกบุลลี่เหรอคะคุณน้องแล้วที่คุณน้องบอกว่าครูคะไม่เอาค่ะ20ข้อขอ15ข้อพออันนั้นบุลลี่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> แล้วเคยไหมคะมีปัญหากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยทะเลาะกันดราม่า
อืม
Gossip Girl อะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
คอมเมนต์เฉยๆอะค่ะไม่ได้แบบโอ้ใหญ่โตตบกันยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
<laughs>
ถ้ารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกสบายใจหรือว่าแบบรู้สึกไม่ healthy จริงๆเราก็จะแบบ ห่างมาจากเขาแต่ว่าก็ยังทักทายกันได้ให้แบบรู้สึกสบายใจกันทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้อยู่
มีคำถามค่ะน้องๆเคยเจอผีไหมคะ ผีในหอพักนักเรียนอะไรเงี้ย
พี่พีทเคยเจอเหรอ
แต่คือเรา ไม่เคยเลยเหมือนกัน
<laughs>
ไม่แล้วคนน่ะก็ชอบมาถามว่าแบบเฮ้ยผีที่อังกฤษแบบต้องน่ากลัวแน่ๆแบบเล่าเรื่องเพราะว่าที่อังกฤษเราแบบปราสาทเยอะแบบ castle เก่าๆอะไรเงี้ยเนาะออกซฟอร์ดกับเคมบริดจ์อย่างเงี้ยก็คือใดๆคือแบบแต่คือโรงเรียนเธอ
อ่าใช่
modern ไงดูหน้าตาโรงเรียนเธอก็คือแบบ
<chuckles> เพิ่งสร้างเองค่ะ
มันอาจจะ ผีอาจจะไม่มา
2 ปี ค่ะ2 ปี
เอาเป็น campus
ไม่นาน
ใช่แต่ที่ Cambridge เองก็เพิ่ง renovate campus นะก็คือเพิ่ง revamp ขึ้นมาเป็นแบบ modern style เหมือนกันแต่คือเมืองล่ะเมืองมันก็มีความแบบเก่าแก่ต่างๆแต่ไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
ไม่เคยเจอกับตัวแต่ว่ามีพี่ที่รู้จักเขาเล่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> เจอกับตัวเลยค่ะเจอกับตัว ที่เขาอยู่ออกซฟอร์ดอะค่ะเหมือนเป็น college หนึ่งแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าที่ college อะไร
เออคือมันมีตั้งกี่ร้อยปีแล้วอะคือเราก็ต้อง suspect ว่าเขาก็อาจจะแต่เราไม่เคยเจอคือพีทก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่
แต่มันมีทัวร์ดูผีนี่ใช่ป่ะ
เออเขามีทัวร์ผีแต่พีทว่ามันแบบ
<chuckles>
แล้วพีทอะเคยอยู่แถวลอนดอนบริดจ์โอ้โฮใดๆคือ Ghost Tour เก่งเพราะมันเป็น area ที่แบบเก่าแก่ไง
เพียบเลย
ตรงที่เขาแบบเผาเมืองเผาคนเรือบุกอะไรอย่างเงี้ยมีคุกใต้ดินก็น้องๆถ้าดูอยู่นะคะมาได้นะคะติดต่อได้ที่ gouni นะคะไม่มี Ghost Tour นะคะเพราะพี่พีทกลัวจัดแจงให้ได้แต่ไม่ไปด้วยนะคะคุณน้องพี่หนุ่มฝรั่งมาจีบไหมคะน้องๆเราเงียบเลยกลัวแม่ดูอยู่อะเลิ่กลั่ก
<chuckles> อ่ะเงียบมาเลย เลย
ไม่มีค่ะไม่มี
เลิ่กลั่ก <chuckles>
มีแต่ชาติอื่น <chuckles> ไม่มีฝรั่ง
เฮ้ยแต่ก็มีคนมาจีบกรุบได้กรุบ
กรุบกริบนิดนึง
เฮ้ยน้องอิมล่ะคะ
<chuckles>
ของหนูคือมันเป็นอินเตอร์มันไม่ค่อยมีแบบ British อะไรอย่างนั้นนะคะถ้าแบบนอกโรงเรียนอย่างนี้คือโรงเรียนข้างๆก็เกรดดีอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไร
<chuckles> ตั้งใจฟังอยู่เล่าต่อสิคะคุณน้อง
มันมีตอนหนึ่งที่หนูใกล้กลับแบบไทยอะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็แบบเดินอยู่อย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเดินอยู่คนเดียวตรงทางเดิน แล้วก็แบบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ แล้วหนูก็แบบโอเค มองไปข้างหน้าก็เห็นแบบกลุ่มผู้ชาย5คนแบบม.ปลายอะไรอย่างงี้เดินมา หนูก็แบบโอเคหลบทางให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่สวนกันพอดี เหมือนหนึ่งคนในกลุ่มนั้นเขาแบบผลักเพื่อนเขามาแล้วให้มาชนเราทั้งที่แบบเราแบบหลบให้เขาแล้วอย่างเงี้ย แล้วหนูแบบก็ตกใจมากแล้วเขาก็แบบ
อื ม
คือหนูหันไปอีกทีคือเขาแบบหยุดแล้วก็แบบมองกลับมาหนูแบบ แต่ก็เขิน
<laughs>
แต่ก็เขิน
ชอบ ชอบตั้งแต่ก็เขินจริตลูกสาวอืมสวยๆแหละนะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบมาจีบเราแล้วเราต้องทำยังไงเรา act ห้าวใส่
เหมือนเราจะเป็นคนที่แบบโอเคถ้าอยู่แบบ not my type นะหนูก็จะแบบเออแบบ how are you แล้วแบบห้าวๆแบบคือจะไม่มีความอ่อนหวานใดๆทั้งสิ้นให้รู้ไว้
เออแบบ Cheers lad งี้
<chuckles>
<chuckles> Cheers mate ใส่เขาแล้วก็
จะ แบบ
บ๊ายบายอย่างเงี้ยเหรอ <chuckles> แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบเราจะยังไงอะ
มันก็ ที่ชอบเนี่ยเขาไม่มาอะไรกับเรา
<chuckles> อ๋อเป็นเรื่องมันเศร้าเล่าแล้วมันตลกอะเนาะเพื่อนๆ <chuckles> ก็คือเลิ่กลั่กคุณแม่ไม่เท่าไรเลิ่กลั่กคุณพ่อแล้วคุณพ่อเตรียมง้างรอแล้วเพื่อนๆ
<laughs>
<chuckles> คำถามจากทางบ้านดีกว่านะคะ Q&A เรื่องราวของค่าเทอมจ่ายเป็นเทอมๆเหมือนที่ไทยจ่ายทั้งปีหรือจ่ายตอนไหนอะไรยังไงคะ
ของน้องตั้งคือเขาให้จ่ายทีเดียวค่ะแต่ว่าโรงเรียนจะส่งบิลมาเป็นเทอมๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าก็ <chuckles>
<chuckles>
ก็โอเครับมา <chuckles>
แต่จ่ายทีเดียว
เขาเผื่อค่าเงินเธอกะพึบกะพือไง
อ๋อ <chuckles>
ทีเดียวคือจ่ายก่อนเปิดเทอมทีเดียวทั้งปีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วของน้องอิมล่ะคะ
ถ้าที่จำได้คือจ่ายรวดเดียวเลยนะคะแบบแต่มันก็จะมี additional แบบ payment ที่สมมติว่าเราอยากจะเข้าค่ายที่แบบไปทริปแบบโรมไปทริปไอซ์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกเรื่องหอกับค่าเทอมอะไรพวกนี้ก็คือจะจ่ายรอบทีเดียวหมดเลย
พี่หนุ่มคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่แบบไม่ค่อยถนัดว่าแบบเฮ้ยต้องจ่ายค่าเทอมยังไงจ่ายแบบต่างประเทศมันอะไรยังไงคือยังไงดีคะพี่หนุ่ม
ติดต่อมาที่พี่เลยครับเดี๋ยวจัดการให้
<chuckles>
<laughs>
อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจจะแบบโยนขายของ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลย มีเนาะนักเรียนเราที่แบบว่าก็คือให้ GoUni ช่วยจัดการให้เสร็จสรรพ
เอาจริงคือมันก็คงแบบซับซ้อนสำหรับคนที่แบบอยู่ไทยแล้วไม่เคยแบบโอนเงินจำนวนมากแบบไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าครอบครัวหนูตอนที่หนูไปก็ประมาณนั้น แต่พอแบบมีพี่โกยูนิเขาแบบรู้อยู่แล้วว่าแบบเรื่องนี้มันต้องทำยังไง มันจะไม่มีข้อผิดพลาดที่เราอาจจะทำได้โดยที่ไม่มีเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรูปเป็นทางมากขึ้นมากๆแล้วแบบไม่ต้องมานั่ง confuse เองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>